สบายดีครับท่านผู้ชม เรามากินข้าวกันนะวันนี้นะ แบบมืดๆหน่อยนิดนึง มันมืดแบบสว่างสว่างนิดนึงมานำเสนอครับผมเมนูเด็ดไปเลยไป ไปกินอะไรยุ่งยากครับผมเจียวมักพริกเจียวมักพริก เมื่อวานนี้ทอดวันนี้หมูย่างครับ เจียวมักพริกหมูย่างแซ่บเวอร์แล้วก็กับแกล้มหลักๆก็มะกะแตงครับผม แล้วก็ผักกระเดานะขาดไม่ได้ครับผม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแบบคือขาดไม่ได้เลยนะจ้าข้าวเหนียวเนี่ยนะนำเสนอนะครับผมเมนูง่ายๆครับผมนะ น้ำพริกนี่ก็อร่อย อร่อย อืมแล้วแบบ อร่อย แล้วก็ผักกระเดาก็
น้อยผัก น้อยผักไม่กิน
ใครที่ไม่กินผักกระเดานะ อร่อยผักกระเดาอันนี้ผมบอกเลยผักกระเดาหวาน หวานหวานดูหน้าผมกินนะ หวาน
หวานตายแล้ว
หวาน นะ อยู่ง่ายกินง่ายครับผม ช่วงนี้โควิด กินเยอะไม่ได้ ประหยัดประหยัด
แตง
หมักแตงนะ นี่เขาปลูกจากสวนเลย
อืม มาทำไมส้มมาแล้ว
ไม่ได้ วันนี้แดดมันส่อง นี่นะครับผมก็คลิปผมไม่ยาวนะช่วงนี้อินเทอร์เน็ตผมโคตรกากลงคลิปที ผมจะไปก่อนเลยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะเมื่อไหร่ผมจะถึงพัน sub สักที ผมจะถึงวันนั้นทันที ไปเลยนะครับผม ฝาก subscribe ชวนด้วยนะจ๊ะชวน ชาแนล ด้วยนะครับ